สำหรับระบบคลังปัญญามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ หรือว่า PSU Knowledge Bank นะคะ ให้นักศึกษาเข้าไปที่ kb.psu.ac.th นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอหลักของระบบค่ะ ก็จะรวบรวมทั้งวิทยานิพนธ์นะคะ รายงานการวิจัย บทความหรือผลงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นะคะ โดยที่แบ่งเป็น ตามชื่อคณะหน่วยงานนะคะ หรือชื่อสาขาวิชา ก็จะอยู่ในระบบนะคะ จากนั้นค่ะสำหรับนักศึกษาหรือว่าบุคลากรหรือชาว PSU นะคะ สามารถ เข้าสู่ระบบที่ Sign on to ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก My PSU Knowledge Bank จากนั้นค่ะให้เลือก User with PSU Passport นะคะ แล้วก็ล็อกอินโดย PSU Passport ค่ะ ถ้าเป็นของนักศึกษาก็จะเป็นรหัสนักศึกษา แล้วก็ Password ที่ใช้เข้าระบบ เช่นระบบ SIS หรือว่า LMS เป็นต้นค่ะ จากนั้นนะคะก็จะแสดงหน้าจอ ที่เป็นเฉพาะของผู้ที่ล็อกอินเข้ามาเลยนะคะท่านของท่านอื่นๆที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะมองเห็นหน้าจอเพียงแค่ เมนู PSU Knowledge Bank ตรงนี้นะคะ แล้วก็ My PSU Knowledge Bank ว่าเป็นชื่อของ ผู้ที่ล็อกอินเข้ามานะคะ จากนั้นก็จะมีแค่ เมนูของ Start New Submission แล้วก็ Will Accept Submission เท่านั้นนะคะ รายการที่เห็นเยอะๆ ยาวๆเนี่ยคือจะเป็นของแอดมินเองนะคะ ก็เลยจะ ท่านอื่นก็อาจจะไม่เห็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ สำหรับปุ่มที่จะเมนูที่จะนักศึกษาจะต้องใช้อะค่ะ เดี๋ยวจะเป็นเมนู Start a New Submission นะคะสำหรับท่านที่เคย Submit เข้าระบบแล้วเนี่ย จะมีรายการที่เคยนำเข้าข้อมูลเนี่ยจะโชว์อยู่ใน Will Accept Submission นี้นะคะ ค่ะ แล้วก็รายการที่เราเคยเอาเข้าระบบเนี่ยก็จะโชว์มาให้เราเห็นนะคะ ตามที่แสดงให้ดู จากนั้นค่ะสำหรับท่านที่ นำเข้าระบบในครั้งแรกนะคะ ก่อนอื่นก็เลือกไปที่ Start a New Submission นะคะ ตะกี้ตามที่ยกตัวอย่างค่ะ เป็นวิทยานิพนธ์ของคณะ ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ สาขา Animal Science นะคะ เวลาเลือกนะคะ ไปที่ Select ค่ะ แล้วก็เลือก Drop down ลงมานะคะ ไปยังคณะหรือสาขาวิชาที่เราสังกัดอยู่ นะคะ โดยต้องเลือกเป็นประเภท thesis เท่านั้น ตามตัวอย่างเป็นของคณะทรัพยากรธรรมชาตินะคะ สาขา Animal Science แล้วก็รูปแบบเป็น thesis นะคะ ก็เลยจะต้องเลือก 515 thesis ตรงนี้ สำหรับของนักศึกษาให้เลือกตามสาขาวิชาของตนเองนะคะ ตรงชื่อคณะตรงนี้ค่ะ ก็จะเรียงตามตัวอักษรอยู่แล้วนะคะ ก็พยายามหาในส่วนของที่เป็นสาขาวิชาของตนเองที่จะสังกัดอยู่นะคะ เมื่อเลือกสาขาวิชาได้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเลือก next ค่ะ ในส่วนนี้ค่ะจะเป็นส่วนที่นักศึกษาจะใส่ข้อมูลนะคะที่เป็นเกี่ยวกับวิทยานิพนธ์ของตนเองเข้าไปนะคะ อันดับแรกค่ะเป็นชื่อของ ตัวนักศึกษาเองนะคะ author ตรงนี้ผู้แต่งก็คือชื่อของนักศึกษาเอง โดย นักศึกษาที่เป็นชาวไทยนะคะ ก็ให้ใส่ทั้งชื่อและนามสกุลในช่องเดียวกันในช่องแรกได้เลยนะคะ และใส่ภาษาตาม รูปแบบภาษาของวิทยานิพนธ์ของนักศึกษา ถ้าวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาเป็นภาษาอังกฤษ ก็ให้ใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าวิทยานิพนธ์เป็นภาษาไทยก็ให้ใส่ชื่อและนามสกุลเป็นภาษาไทยนะคะ อันนี้จากตัวอย่างนะคะ เป็นวิทยานิพนธ์ภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะใส่ชื่อ และนามสกุลตามนี้นะคะ ถัดมาค่ะ ข้อมูลที่จะใช้ก็คือข้อมูลของอาจารย์ที่ปรึกษาหลักนะคะ ก็ให้ใส่ชื่อ และนามสกุลของอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นให้ใส่ชื่อเรื่องหลักนะคะ ชื่อเรื่องหลักก็ตาม ฉบับภาษาอังกฤษก่อนนะคะ ถ้าเล่มวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าท่านใดไม่ทันตรงนี้นะคะ ให้ raise hand มาได้เลยนะคะ หรือว่า แจ้งมาใน chat box ได้นะคะ หากวิทยานิพนธ์ของนักศึกษามีภาษาอื่นด้วยนะคะ เช่น วิทยานิพนธ์ที่เป็นภาษาอังกฤษ มีชื่อวิทยานิพนธ์ที่เป็นภาษาไทยด้วย ก็ให้ใส่ในช่อง Author Title นะคะ สำหรับเล่มที่ยกตัวอย่างมานี่มีแต่ชื่อภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะ ถ้าหากว่า วิทยานิพนธ์ของนักศึกษามีแค่ภาษาเดียว ในช่อง Author Title ก็ให้เว้นว่างไว้นะคะ จากนั้นค่ะ ข้อมูลที่จำเป็นต้องใช้ใน Date of Issue ก็คือข้อมูลปีค่ะ ให้นักศึกษาระบุปีคศนะคะ ที่จบการศึกษาและตรงกันกับหน้าปกที่นักศึกษา ส่งวิทยานิพนธ์ค่ะ สำหรับเล่มตัวอย่างนี้เป็นปี 2020 นะคะ ถ้าของท่านใดวิทยานิพนธ์แสดงเป็นปีพศนะคะ ก็ให้ใส่เป็นปีคริสตศักราชด้วยนะคะ ให้ใส่แค่เฉพาะปีเท่านั้นค่ะ จากนั้นค่ะ ให้ใส่ข้อมูล Publisher นะคะ เป็นชื่อ มหาวิทยาลัยค่ะ ถ้าเป็นวิทยานิพนธ์ภาษาอังกฤษ ก็ใส่คำว่า Prince of Songkhla University หากเป็นวิทยานิพนธ์ภาษาไทยให้ใส่คำว่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ จากนั้นนะคะ ข้ามในส่วนของ Citation Series และ Identifier ตรงนี้ไปนะคะ ให้ไปเลือกในส่วนของ Type ที่ให้เลือกเป็น Thesis นะคะ ข้อมูลถัดมาค่ะ ให้เลือกภาษาของวิทยานิพนธ์ของเราค่ะ ถ้าหากท่านใดวิทยานิพนธ์เป็นภาษาไทยก็ให้เลือกไทยนะคะ ตรงนี้จะ default ค่าเป็นไทย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ให้เลือกตัวภาษาอังกฤษนะคะ ที่ไม่ต้องมี United States นักศึกษาไม่จำเป็นต้องใส่วิทยาเขตนะคะ ใส่แค่ชื่อมหาวิทยาลัยพอค่ะ เพราะว่า ชื่อของคณะเนี่ยจะเป็นการบอกอยู่แล้วว่าอยู่ที่วิทยาเขตไหนนะคะ นักศึกษาเองสามารถเลือก cancel หรือ save ได้ ในทุกหน้าจอนะคะ ถ้าเกิดว่าบังเอิญเรามีธุระด่วนนะคะจำเป็นที่จะขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เมื่อเราเลือก cancel หรือ save ไปเนี่ยก็ยังอยู่ในระบบของเรานะคะ เมื่อนักศึกษาล็อกอินเข้าระบบอีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นรายการนี้อยู่ในหน้าจอ My PSU Knowledge Bank ของเรานะคะ ก็สามารถมาดำเนินการต่อได้ภายหลังค่ะ หากใส่ข้อมูลในหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามที่แสดงให้เห็นตัวอย่างมีชื่อผู้แต่ง ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษา ชื่อเรื่องนะคะ ชื่อเรื่องอื่นๆ ถ้ามีนะคะ ปีคศ Publisher Thesis นะคะ แล้วก็เลือกภาษาของวิทยานิพนธ์เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราเลือก next ค่ะ ในส่วนของหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นการอธิบายว่าวิทยานิพนธ์ของเรานั้นมีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไร ไม่ว่าจะเป็น keyword หรือ abstract นะคะ หรือว่าปริญญาระดับปริญญาของเรานะคะ อันแรกค่ะ ให้นักศึกษาใส่ keyword นะคะ ให้นักศึกษาใส่ keyword ที่อยู่ในหน้า abstract ได้เลยนะคะ อันนี้ให้นักศึกษาใส่ keyword ที่ใช้ทำวิทยานิพนธ์ได้ตามปกตินะคะ คือนักศึกษาจะรู้ดีอยู่แล้วว่า keyword อันไหนที่เป็น บ่งบอกว่าเราทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะค่ะ เพื่อให้เวลาคนอื่นเขาเวลา มาสืบค้นข้อมูลเขาจะได้ทราบว่าเราทำ วิจัยหรือว่าวิทยานิพนธ์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะคะ สามารถใส่ได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดของใครมีมากกว่า 2 ช่องนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเลือก Add More ได้ แล้วก็เพิ่ม keyword ได้อีกค่ะ หากเพิ่ม keyword หรือว่า subject เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ให้ใส่ในส่วนของ abstract ค่ะ ค่ะ มีคำถามว่าเราสามารถกลับมาแก้ไขข้อมูลได้ภายหลังไหมคะ ถ้านักศึกษาใช้ ตัว cancel save ที่บอกไปตะกี้นะคะ ยังสามารถกลับมาแก้ไขข้อมูลได้ภายหลังค่ะ แต่ถ้าเกิดว่านักศึกษาทำจนเสร็จสิ้นกระบวนการของ submission แล้วเนี่ย นักศึกษาจะกลับมาแก้ไขไม่ได้แล้ว เนื่องจากในระบบเนี่ยจะส่งต่อให้กับบัณฑิตวิทยาลัยในการตรวจสอบข้อมูลแล้วค่ะ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นการพิจารณาตรวจสอบของบัณฑิตวิทยาลัยในการ approve หรือว่า reject งานของนักศึกษาให้แก้ไขอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในส่วนที่ยัง submit ไม่เสร็จสิ้นเนี่ย นักศึกษาสามารถมาแก้ไขข้อมูลได้ภายหลังค่ะ ต่อนะคะ ทีนี้นักศึกษา copy ในส่วนของ abstract ภาษาอังกฤษก่อนนะคะ ใส่ในช่องของ abstract ในส่วนของ Abstract นี่ก็จะเป็นตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันในการ ที่คนอื่นที่อยากทำวิจัยเหมือนเราอะค่ะมาสืบค้นข้อมูล ได้ จากนั้นค่ะ ถ้านักศึกษามี Abstract ทั้งสองภาษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย ก็ Copy ตัว Abstract ภาษาไทยนะคะ ให้ลงในช่อง Abstract in Thai ด้วยค่ะ จากตัวอย่างที่ยกมาให้นี่มีเฉพาะ Abstract ภาษาอังกฤษนะคะ ก็เลยจะเว้นว่างไว้สำหรับส่วนนี้ จากนั้นค่ะข้อมูลสปอนเซอร์ นะคะ ไม่แน่ใจว่าคือบางรายการนักศึกษาอาจจะมีทุนนะคะที่ได้รับในการทำวิจัยวิทยานิพนธ์นะคะ นักศึกษาก็สามารถเพิ่มในส่วนสปอนเซอร์ตรงนี้ได้นะคะ แต่ตรงนี้ไม่ได้บังคับนะคะ แต่ถ้าแจ้งเข้ามาก็ใส่ในส่วนของทุนต่างๆ ในส่วนของสปอนเซอร์ได้นะคะ จากนั้นค่ะให้นักศึกษาใส่ของระดับปริญญานะคะ และสาขาวิชาในส่วนของ description ค่ะ ให้ระบุนะคะตามภาษาเช่น ตามตัวอย่างของเล่มนี้นะคะ ตามตัวอย่างของเล่มนี้เป็น Master of Science นะคะ in Animal Science นะคะ ก็ให้ใส่ Master of Science ไป Master of Science แล้วก็วงเล็บ สาขาวิชานะคะ จากนั้นค่ะ คอมมาด้วยปีคศค่ะ ถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ก็ให้ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทย ภาษาไทยอาจจะใส่คำว่า เช่นถ้าเป็นระดับปริญญาเอกนะคะ ตามที่ปรากฏ บนหน้าปกได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยสาขาวิชานะคะ เช่นเดียวกัน แล้วก็ตามด้วยปีพ.ศ.นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับลงรายการภาษาไทยนะคะ เมื่อใส่ข้อมูลในส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นักศึกษาสามารถที่จะกลับไปแก้ไขหน้าก่อนหน้านี้ได้ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเรายัง ค่อยกลับมาทำภายหลังนะคะ เราก็ยังสามารถเลือก cancel และ save ตรงนี้ได้นะคะ เราก็ค่อยกลับมาแก้ไข ยังกลับมาแก้ไขรายการในระบบของเราได้อยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการส่งให้เสร็จสิ้น เราก็ต้องเลือก next ต่อไปนะคะ สำหรับนักศึกษาในวันนี้นะคะ ถ้าไฟล์วิทยานิพนธ์ของนักศึกษาท่านใดยังไม่สมบูรณ์นะคะ ก็อาจจะไม่ต้องอัปโหลดไฟล์นี้ก่อนนะคะ แต่เราก็ใส่ข้อมูลตั้งไว้แล้วจาก 2 หน้าตะกี้ที่ได้แนะนำไปนะคะ นักศึกษาสามารถล็อกอินเข้าระบบและอัปโหลดไฟล์ ต่อเนื่องในหน้านี้ได้ในภายหลังนะคะ เมื่อไฟล์วิทยานิพนธ์ของนักศึกษาเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็นักศึกษาก็สามารถเลือก cancel save ตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้านักศึกษาท่านใดที่ไฟล์วิทยานิพนธ์ในวันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วต้องการนำส่งนะคะ ให้นักศึกษาเลือกที่ select file นะคะ หรือว่าจะลากไฟล์เนี้ยมาไว้อยู่ในตรงช่องนี้ค่ะ ก็ได้นะคะ ไฟล์ของนักศึกษานะคะ จะต้องตั้งเป็น เลขรหัสนักศึกษา นะคะ แล้วก็เป็นรูปแบบไฟล์ PDF นะคะ ก่อนที่จะอัปโหลดเข้ามา เมื่อนักศึกษาอัปโหลดไฟล์แล้วค่ะ ก็จะแสดงข้อมูลนะคะ ตรงข้างล่างไฟล์ to upload เนี่ยจะเป็นตัว name เนี่ย ควรจะเป็นชื่อรหัสนักศึกษานะคะ .pdf status เนี่ยก็ควรจะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เมื่อ Full Upload แล้วนะคะ ก็สามารถเลือก Next ต่อไปได้ค่ะ หน้าจอนี้เป็นหน้าจอที่แสดงผลว่าเราได้อัปโหลดไฟล์นะคะ เรียบร้อยแล้ว นะคะ ถ้าเกิดว่านักศึกษาต้องการที่จะ เปลี่ยนไฟล์ในภายหลัง นะคะ สมมุติใครมาอัปโหลดแล้ว แล้วก็ต้องการเปลี่ยนไฟล์ภายหลังเนี่ย ก็ยังสามารถทำได้อยู่ในหน้าจอนี้นะคะ ก็เช่นเดียวกันยังสามารถเลือก cancel หรือ save ได้ แต่ทีนี้เมื่อนักศึกษาจะมาเปลี่ยนไฟล์ในภายหลังนะคะ นักศึกษาจะต้องมาเลือก remove ไฟล์ออกนะคะ จากนั้นก็ให้ add another file เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนไฟล์ข้อมูลที่ยังอยู่ในมือเราอยู่ได้ค่ะ แต่ในกรณีที่ยกตัวอย่างนี้ก็คือเรา กำลังจะนำส่งไฟล์วิทยานิพนธ์ฉบับสมบูรณ์ในระบบแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตรงนี้ก็เลือก next ต่อไปได้ค่ะ เมื่อมาถึงหน้าจอนี้ค่ะ ก็จะเป็นหน้าจอที่แสดงผลว่าเราใส่ข้อมูลในตั้งแต่หน้า 1 จนถึงอัปโหลดไฟล์อย่างไรบ้างนะคะ นักศึกษาสามารถตรวจเช็คนะคะ ข้อมูลว่าชื่อตนเอง ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษา ชื่อเรื่องนะคะ ปีที่จบนะคะ รูปแบบวิทยานิพนธ์ หรือภาษาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า ถ้าหากไม่ถูกต้องนักศึกษาสามารถเลือกตัว correct one of these เนี่ยเพื่อกลับไปแก้ไขในหน้าจอต่างๆได้นะคะ ก็จะย้อนกลับไปหน้าเดิมๆที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลได้อยู่ นะคะ หน้าจอนี้เป็นการรีเช็คข้อมูลค่ะ ว่าเราได้ใส่ข้อมูลเข้าไปครบถ้วนดีหรือยัง นะคะ รวมไปถึงตัวอัปโหลดไฟล์นี่ก็มีอยู่ในระบบแล้วนะคะ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ นักศึกษาสามารถเลือก next ได้นะคะ ถ้าต้องการที่จะมาแก้ไขยังต้องการแก้ไขข้อมูลภายหลัง ยังไม่ต้องการนำส่งบัณฑิตวิทยาลัยในครั้งนี้นะคะ ก็เลือก cancel save ได้เช่นเดียวกันค่ะ หากไฟล์สมบูรณ์แล้วนะคะ ให้เลือก next ค่ะ ในหน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอสัญญาอนุญาตก่อนที่จะนำส่งในระบบ PSU Knowledge Bank นะคะ เป็นสัญญาอนุญาตที่จะบอกว่า นักศึกษาการนำเข้าระบบเนี่ยยังไงก็ยังเป็น สิทธิ์ของผู้แต่งอยู่นะคะ เราไม่ได้ไปทำซ้ำหรือดัดแปลงหรือนำไปใช้ในการ ค้าหรือทาง commercial ต่างๆนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการเก็บรักษาว่าผลงานของ นักศึกษาหรือชาวมอเนี่ยจะคงอยู่ในระบบนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับท่านอื่นๆต่อไปได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ กึ่งบังคับนะคะว่าเราจะต้องเลือก I grant the license นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น I do not grant the license เนี่ย ข้อมูลนี้ค่ะ ก็จะอยู่ในระบบ ของ นักศึกษาเองจนกว่านักศึกษาจะยอม I grant นะคะ เมื่อเราเลือก I grant แล้วค่ะ หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอที่บอกว่านักศึกษาได้ส่งเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ตัวไฟล์วิทยานิพนธ์เนี่ยก็จะถูกส่งต่อให้กับผู้ดูแลนะคะ หรือผู้ตรวจสอบต่อไปนั่นก็คือทางบัณฑิตวิทยาลัยนั่นเองที่จะตรวจสอบ กับตัวเล่มของนักศึกษาเพื่อพิจารณาในการขอจบทั้งนี้ค่ะ นักศึกษาก็ จะมีใบนำส่งวิทยานิพนธ์รวมถึง ตัวใบ บว8นะคะ ที่จะแจ้งว่านักศึกษาต้องการที่จะให้เผยแพร่วิทยานิพนธ์เลยหรือไม่นะคะ บางรายการเนี่ยอาจจะขอชะลอการเผยแพร่ไว้เนื่องจากมีการตีพิมพ์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะมีการชะลอการเผยแพร่แบบออนไลน์ไป 2 ปี อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้นักศึกษา พิจารณาดูว่าเรายังต้องรอการตีพิมพ์อยู่หรือไม่นะคะ แล้วก็สามารถให้ อนุญาตเผยแพร่หรือเปล่า เดี๋ยวในใบบว8ก็จะมีให้นักศึกษาได้เลือก ในการอนุญาตอีกครั้งหนึ่งค่ะ แนบกับการส่งตัวเล่มนะคะ ข้อมูลที่นักศึกษา submit แล้วค่ะ จะไปแสดงผลอยู่ใน My PSU Knowledge Bank ของ ผู้ที่มีหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรายการล่าสุดที่ submit เข้ามาตะกี้นะคะ ตามที่ยกตัวอย่างอยู่ในAnimal Science นะคะ 515 ตี4ตรงนี้ ผู้ตรวจสอบข้อมูลเนี่ยสามารถเลือกข้อมูลนะคะ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลรวมถึงตรวจสอบไฟล์นะคะ ทั้งนี้ สามารถที่จะ บอกได้ว่าถ้าข้อมูลนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยดีนะคะ ไฟล์ข้อมูลถูกต้อง นะคะ ผู้ตรวจสอบข้อมูลก็จะเลือก approve ให้นักศึกษา ตรงนี้ก็คือ นักศึกษาไม่ต้องทำอะไรแล้ว คือถูกต้องแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่านักศึกษาท่านใดเจอข้อมูลว่าโดน reject นะคะ ผู้ที่ตรวจสอบข้อมูลค่ะ จะแจ้งเหตุผลกลับไปนะคะว่าท่าน โดน reject ข้อมูลต้องการให้แก้ไขข้อมูลใดเพื่อให้กลับมาแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ ถ้าท่านถูก reject ท่านจะได้รับอีเมลนะคะจากระบบ รวมถึงเหตุผลที่จะต้องแก้ไขข้อมูลนะคะ มีอย่างไรบ้าง นักศึกษาก็สามารถล็อกอินเข้าระบบ นะคะ ตามที่แสดงในหน้าจอ ตะกี้นะคะ อยู่ใน My PSU Knowledge Bank นักเรียนก็สามารถ นักศึกษาโทษค่ะนักศึกษาก็สามารถที่จะเลือก ตัว ที่โดน reject นะคะ ก็จะมาโผล่ข้อมูลอยู่ใน unfinished submission ตรงนี้นะคะ นักศึกษาก็สามารถที่จะเลือก open นะคะ แล้วก็กลับไปแก้ไขข้อมูลได้อีกครั้งหนึ่งโดยเลือกตัว edit นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ แสดงให้นักศึกษาดูว่า ระบบเนี่ยมีการทำงานอย่างไรบ้างนะคะ ถ้านักศึกษาเลือก edit เนี่ยก็สามารถที่กลับไปหน้าจอเหมือนตอนเรา submission ค่ะ แล้วก็แก้ไขข้อมูลรวมถึงเปลี่ยนไฟล์ข้อมูลได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นการโดนตีกลับมาจาก บัณฑิตวิทยาลัยในที่ผ่านการตรวจสอบข้อมูลแล้วนะคะ